สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตเด้อค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ FC นางเบาคือเก่าค่ะนะคะ นางเบาคือเก่ากำลังจะออกนอกไปข้างนอกนะคะกำลังจะพา พาหมูไปไปหาหมอนะคะ เพราะว่าหมอนัดมือนี้นะคะ พาหมูไปเมื่อเช้าพี่พ่อก็เลยไม่ได้ขึ้นไล่นะคะ ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไล่เพราะว่ามันสิแล้วบ่บุ อ่ามื้อนี้ว่าอาจจะงดไล่มือหนึ่งมื้อนี้เด้อค่ะ FC นะคะ <laughs> เห็นบ่ค่ะนะคะเสือสวยๆนะคะลำละครวอนแฟนนะคะ ผู้ใดที่จับจองได้ก็จับจองเด้อค่ะนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่เด้อค่ะนะคะอ่ารู้สึกว่าจะเป็นช่องลุงเต้เนาะนะคะเหลืออีกที่โตเห็นว่าบล็อกเหลืออีบล็อกที่โตนะคะ อ่านะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อค่ะ FC นะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะนะคะ พี่พลอยกับของพี่พลอยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ได้ฮับเสือแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไล่สดนะคะ เพราะว่ามือนี้ไม่ได้ไล่เนาะแต่ว่าพี่พลอยก็เอาอ่า ลองใจเบิงเออนะคะ มันก็พอดีค่ะนะคะบอคับหลายนะคะ เบอร์เบอร์ M นะคะ ของพี่พลอยเป็นเบอร์ M นะคะ ของพี่พลอยมันเป็นแบบว่าอ่าเสือต้นฉบับนะคะซิปโตนะคะ ต้นฉบับนะคะ ว่าผู้ใดนะคะว่าอ่าต้นฉบับนะคะ ก็จะให้ YouTube ก่อน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าของพี่พลอยรู้สึกว่าพี่พลอยที่จองคนที่หนึ่งหรือที่สองนี่แหละนะคะ รู้สึกว่าพี่พลอยที่จองคนที่สองนี่ค่ะนะคะแล้วพี่พลอยก็โอนเงินให้เรียบร้อยมันถึงได้ได้เร็วนะคะ ถึงได้เร็วนะคะพี่พลอยก็เอาใจ เอาใจถ่ายรูปนะคะใจทำวิดีโอนะคะ เขาบ้านฮักนะคะ FC ก็สอบกันหลายเนาะนะคะจังใดก็จังใดก็ฝากด้วยเด้อค่ะนะคะ แบบว่าอ่าจองได้นะคะ ยังจองได้อยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะนะคะ FC นะคะ จองข้างนอกก็สี่ร้อยสี่สิบเก้า คะแนนนะคะ FC นะคะแต่จองในตอนนี้ยังเหลือบ่กี่โตค่ะนะคะ ในกลุ่มที่ว่าจองในช่องตามช่องช่อง YouTube นะคะ เหลือ สามร้อยสามสิบเก้า เหลือบ่กี่โตค่ะนะคะ เหลือบ่กี่โตนะคะ ว่าจองกันหมดแล้วเนาะนะคะ FC นะคะภูมิใจค่ะนะคะ อี พี หกน้องกับไก่ที่มาแล้วนะคะ มาเช้านี้พี่พ้อยกับบริละขึ้นไล่ดอกเนาะนะคะ ลุงเต้ก็คงสิได้กันหลายแล้วเนาะนะคะบัตรเนาะนะคะพอใกล้ใกล้มาแล้วเด้อนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเข้ากลุ่มกันเด้อค่ะ FC นะคะพี่พ้อยก็นั่งเว้าซ้ำนี่แหละเนาะนะคะ <laughs> พี่พ้อยก็เว้าแบบว่า <coughs> เว้าจังไดก็ตามแต่นะคะเว้าก็แบบว่ามีแต่ว่า เว้าเว้าเว้าในทางเดียวก็ที่ว่าแบบว่าสนับสนุนน้องประมาณนี้นะคะ <laughs> เพราะว่านี่อ่าเห็นเสือกันใส่เสือกันนะแอดธวัชชัยเพิ่นก็บอกว่าแม่พลอยนะคะ ถ้าได้เสื้อแล้วนะคะ เอาเอามาลงบ้านฮักบังเดอร์ว่าจันเดนะคะแอดต้นก็บอกพี่พลอยรับเสื้อหรือยังว่าจันเดทีแรกมันยังไม่ได้รับเนาะเพราะจะน้อยตอนแรงได้รับแล้วก็เลย อ่า แอร์ไลน์ไปบอกอ่าแอร์ต้นนะคะบอกว่าได้รับแล้วว่าสิเนี่ยแล้วทีนี้ก็แล้วพี่พลอยก็ลองใส่อยู่พอใส่แล้วพี่พลอยก็เลยเอาไปถ่ายนะคะไปถ่ายวิดีโอนะคะทำเป็นคลิปมาละนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็เข้าไปในบ้านฮักนะคะโอ้ยนะคะจำพี่พลอยตอบนะคะพี่พลอยแบบว่าอ่าโตมันบ่ใหญ่บ่น้อยอ่ะสำหรับพี่พลอยนะคะมันกำลังดีนะคะแต่แต่แต่สำหรับจะเป็นไซส์ S นะคะ ไซส์ S พี่พลอยก็ใส่ได้นะคะไซส์ S นะพี่พลอยก็ใส่ได้แต่ว่าพี่พลอยสั่งไซส์ M ไปนะคะก็ใส่ได้คือกันนะคะแต่ว่ามันก็ใหญ่หน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะตอบค่ะนะคะมันสาบผ่ามันใส่แบบสบายๆเนาะนะคะตอบค่ะนะคะ อ่าแล้วที่นี่ก็เลยเอต้นมันบอกว่าอุ้ยนะคะมีมีกำลังใจเลยนะคะมีกำลังใจเลยพี่พลอยนะคะ เอฟ ซี ตอบประเสนนะคะ อันนี้ก็เนาะนะคะเฮ็ดออกมานะคะกับพอพอพอแม่แม่ทั้งนั้นนะคะคุณสุวัสด์นะคะคุณสุวัสด์เพิ่นก็ให้ลูกสาวเพิ่นหลายคนนะคะที่จะให้ลูกสาวนะคะที่จะจองให้ลูกสาวเนาะนะคะเรื่องบัตรเรื่องปีก็คือกันเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี ตัวกันเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะก็จะนั่งคุยแบบนี้แหละนะคะอยากช่วยน้องนะคะเพราะว่าช่วยน้องเนี่ยโดยโดยความบริสุทธิ์ใจนะคะบ่มีนอกบ่มีไหนบ่มีคิดว่าจังสั่นจังตีนะคะอยากตัวอยากมาช่วยกันจิตประชาสัมพันธ์เนาะนะคะพี่ทั้งพี่พ้อยกับช่วยตัวแบบช่อง YouTube ที่ตัวนะคะช่วยที่ว่าแบบว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าสันเดอะช่วยกันขายบัตรขายปีช่องไหนนะคะที่จองช่องไหนขายกันได้ทุกช่องนะคะตอนนี้นะคะช่อง YouTube ทุกๆช่องก็อู้สามัคคีกันนะคะช่วยกันขายบัตรขายปีขายกันได้ทุกช่องเลยนะคะแต่ว่าขายได้น้องได้ไม่ก็ยังก็คือเก่านะคะที่ได้น้อยหรือบ่น้อยหรือว่าที่บ่ได้เลยก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงตัวกระทงให้น้องลาเมิดนะคะน้องลาเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะอ่าน้องลาเพิ่นก็ดูแลกลุ่มกลุ่มบ้านฮักอยู่เนาะนะคะก็ดูช่วยกันดูแลนั่นแหละนะคะผู้ใดเข้าไปคอมเมนต์ยังไงผู้ใดโอนแล้วนะคะถ้าผู้ใดโอนแล้วนะคะก็ส่งสลิปเข้าไปในบ้านฮักนะคะน้องลาก็เห็นค่ะนะคะเขาก็มีลิงก์มีอย่างอยู่แล้วเนาะนะคะเพจถ้าเข้าไปในเพจก็ล่าลำละครแฟนเพจนะคะล่าลำละครแฟนเพจนะคะร้อยสิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะคะบัตรกลุ่มปิดเนาะนะคะเข้าไปในเข้าไปในล่าลำละครแฟนเพจแล้วนะคะที่เห็นหมายเลขบัญชีของคุณประจนตีทาอยู่เด้อค่ะนะคะธนาคารกสิกรไทยนะคะ เอฟ ซี นะคะก็ตัวกันนะเข้าไปตามนั่นเลยก็ได้หรือว่าถ้าใครเข้าบ่ได้นะคะเข้าหาลูกเต้ก็ได้บรรจงศิลป์ก็ได้คือกันเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ผู้ใดจะสนับสนุนมาลัยออนไลน์นะคะ อี พี หกของล่าลำละครนะคะอ่านะคะกระทักไปในบ้านฮักเด้อนะคะมีบัญชีของอ่า แอดธวัชชัยนะคะ ค่ะนะคะสวยกันอยู่นะคะควบคุมอยู่นะคะแล้วกันนะคะเสือล่าลำละครวอนแฟนนะคะของผู้จนตีทานะคะอีกอีกบัญชีหนึ่งค่ะนะคะอันนี้ธนาคารทหารไทยเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะเข้าไปในเพจก็บ่แม่นบ่แม่นเข้าไปในเพจเข้าไปในบ้านฮักบัญชีมีบอกอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะง่ายๆค่ะนะคะเพราะว่าเพราะว่าพวกเขาอยู่ร่วมกันมาโดนแล้วเนาะนะคะมาเป็นปีปีกว่าแล้วมันเฮ็ดอีหยังก็ง่ายค่ะนะคะอาจจะเข้าไปหาลุงเต้ลุงเต้ก็ส่งเขาคือเก่าค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะส่งเขาคือเก่านะคะก็บ่มีปัญหาอีหยังค่ะนะคะพวกเขาเหตุงานในความตั้งใจเนาะนะคะฮักลูกสาวนะคะ ฮักลูกสาวกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะฮักลูกสาวกันทุกคนนะคะพอฮักแม่ฮักน้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะบ่มีนะคะบ่มีเด้อนะคะที่ว่าจะมาฮักกันคนเดียวอะไรนะมันบ่มีใครฮักกันคนเดียวได้ดอกนะคะ โอ้ยนะคะตามมันทามีพ่อฮักคนเดียวนะคะเอ้าน้องหลาก็ฮู้จักอยู่คนเดียวเนาะนะคะน้องหลาบ่บ่สามารถนะที่ว่าจะมีพ่อพ่อแม่แม่คนเดียวได้นะคะ พอพอพอคนที่ว่าคิดว่าแบบเออฉันจะต้องมีฉันคนเดียวจังสันจังสีนะคิดผิดเด้อค่ะนะคะคิดผิดนะคะน้องหลานะคะ มีพ่อฮักแม่ฮักทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกเนาะนะคะ พวกเขานี่แหละรู้จักกันดีเนาะนะคะน้องหลานะคะ เออนะคะ พวกเขาก็อยู่กันแบบไหน แบบพ่อพ่อแม่แม่นะคะกระนุ้งกระนิ้งแบบพวกเขานี่แหละนะคะ มีอย่างก็คุยกันนะคะ มีอย่างก็คุยกันพี่พลอยก็ดีใจนะคะ อยู่กับน้องหลามาปีกว่าแล้วตั้งแต่บ่าวตุ้ยนั่นน่ะรุ่นโดดรถตู้ได้ขึ้นต้นบอกขามแดนนู่นแหละนะคะ พวกเขาก็คุยกันนะคะ นี่แหละนะคะน้องก็ดีขึ้นนะคะ บ้านน้องตอนนี้ก็เริ่มสวยงามแล้วเด้อนะคะ เริ่มสวยงามขึ้นนะว่าน้องทายมาให้เบิ่งนะคะเออนะคะ ก็สวยงามขึ้นเนาะเงินเล็กๆน้อยๆก็จากพ่อพ่อแม่แม่นี่แหละเนาะสวยกันประมาณนี้เนาะ FC นะคะก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทั่วโลกทั่วประเทศบ่ทิ้งบ่ปากันนะคะขอให้อยู่กับน้องไปตลอดเด้อนะคะ พวกเขานะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้เนาะนะคะบ่ได้คิดไปซ้ายนะคะ แต่ว่าบางคนเขาออกไปเนาะเขาก็คิดแบบว่าเออเขาบ่ไหวแล้วเขาก็อยากจะออกเขาก็บ่เป็นอย่างเนาะนะคะ ออกไปแล้วก็ตั้งคนตั้งไปเนาะค่ะก็บ่มีอย่างเนาะนะคะบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็เบิ่งมาแล้วมันบ่แมนมันบ่แมนสำหรับเขาเนาะนะคะ มันบ่แมนสำหรับเขาก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ <laughs> ก็ออกไปก็บ่เป็นหยังเนาะก็ตั้งคนตั้งอยู่กันไปเนาะนะคะก็อย่ามาเว้าเรื่องกันจังสันจังซี่เนาะนะคะโตต้องนึกถึงความดีว่าเออแต่ก่อนนี้ฉันเชียร์มานะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะโตจะจะมาเว้าว่าน้องก็บ่ได้นะคะ อย่ามาเว้าเด้อค่ะนะคะถ้าออกไปก็ออกไปดีๆนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะนะคะเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปให้พี่พลอยแดดโดยที่ว่าไม่ข้ามโฆษณาค่ะ สวัสดีค่ะ